สวัสดีครับอยู่ผมช่อง RGM Game Mobile ส่วนวันนี้เราจะมาแจก mod B-SIDE โอเคนะครับ ก็เราก่อนที่จะเข้าไปรับชม mod ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ ผมได้ทำการสร้างช่องอีกช่องหนึ่งไว้นะครับ เป็นช่องสำหรับ พากย์มังงะนะครับ ถ้าเกิดใคร อยากจะเข้าไปรับชมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะตอนนี้ยังไม่มีวิดีโออะไรกำลัง แปลเรื่องMy Hero Academia อยู่นะครับ ก็ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝาก ไปกดติดตามช่องสำรองด้วยนะครับ โอเค ไปกันเลย ไปนะครับ โอเคนะ mod ก็จะอยู่ทั้ง week 1 week 2 week 3แล้วก็ week 4โอเค เดี๋ยวจะยกเป็นตัวอย่างเพลงมาให้แต่ละเพลงนะ โอเค ก็ เข้าไปรับชมกันเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ
3, 2, 1, go! 3, 2, 1, go!
Three, two, one, go! 3, 2, 1, go!
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ mod B-SIDE สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากเล่น mod B-SIDE ก็สามารถกดไปที่ใต้ลิงก์คลิปก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่อยากฟังผมอ่านมังงะก็ กดไปที่ใต้ลิงก์คลิปเช่นกัน เดี๋ยวจะทิ้งช่องไว้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับขอให้สนุกกับ เพลงไฮของ mod B-SIDE นะครับก็ประมาณนี้แหละ สำหรับคนที่เข้ามาก็ขอขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็จะมีการพากย์มังงะมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็ วันนี้แหละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ